5 ล้าน 7ครับ
บ่เอาได้ว่า 8 ล้าน
แต่เขาเจ้าก็ภาวนาไว้จักหน่อยอยู่
นั่นละหมู่เขาบอกว่า8 ล้าน8 ล้านแล้วบาดนี้ ถ้าเฮ็ดตัวนี้ตามที่ขยายออกแล้วนี่ มันจะใช้เงินอยู่40 ล้านแค่นั้นเอง40 ล้านถ้าให้ผู้รับเหมาก็สิตกเข้าประมาณ50 กว่าล้าน ไล่มันก็ได้
ครับ กว้าง38ยาว 48 อ๋อตารางบ่ครับ
บ่แม่น กว้าง 3กว้าง41
กว้างเอาแมนครับ
41.7
กูจำได้ผมคือมาลืม
โอ้
บอกเพิ่งไปกลับหลวงปู่อยู่วัดมือน่ะนะ
นั่นล่ะ41 แต่ก่อนมัน37จุดอ๋อ30
41 คู
37.3
ครับ คูณ37.3ครับ
บาดนี้ของเฮาเอาเป็น
1,555ตารางครับ
บ่บาดนี้บ่เว้าตัวใหม่ตัวนั้นยกเลิกไป
ครับ
เป็น 41.7
41.7
คูณ
คูณ
31.3
31.3 1,305ตารางเมตรครับ
3,000
1,305 ตารางเมตรคูณ 3 3,915ตารางเมตรครับ
คูณด้วย 3 คูณด้วย 12,000
คูณด้วย12,000ครับ46,900,000 ครับ
นี่ 46 ล้าน ผู้รับเหมาก็จะเลย แต่ผมจะเอาสร้างของผมผมเอา30 ล้านไปเอา39 ล้าน
ยกให้เลยครับผม
ล้าน ฮะ
ยกให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ก็นั่นแหละ บานนี้มันก็จะเหลือเงินอยู่ ถ้าเฮ็ดผ่านศาล เฮ็ดคือว่านี่เว้าเรื่องศาลมันยกเลยให้ตำบลเป็นผู้ยื่นเรื่องเดินได้ได้บ่ได้ก็ตามแต่ว่า ถ้า ตำบลดำเนินการต้องยึดหลัก มติที่ประชุมของวันนั้น เข้ายื่นศาลขอให้ศาล อนุญาต ไปตาม มติที่ประชุมเพราะสิเฮ็ดไปเป็นอย่างอื่นบ่ได้ นะถ้าฟ้องได้ถ้าบ่ฟ้องก็เขาสิเอาจังได๋ก็เอาไปเถอะศาลมัน ก็คิดจังซี่เราคิดจังซี่ แต่ว่าถ้ามีการฟ้องต้องมีหลักว่าต้องยึดถือในที่ประชุมที่ประชุมของเราก็เป็นที่ประชุมที่สมบูรณ์ พระสงฆ์เฮาเฮ็ดตามธรรมวินัย แต่เงินนั้นเฮาก็ว่าที่มาของเงินนี้มาแต่ไส และคณะสงฆ์ที่ไปแบ่งเงินหลวงปู่นี่มีสิทธิ์อิหยังใช้สิทธิ์หยังนี่เฮาอธิบายในที่ประชุม
อืม
เมื่ออธิบายในที่ประชุมเรียบร้อยแล้ว วัดของเพิ่นนี่พระมาร่วมประชุมก็บ่มีไผคัดค้านเลยวัด ดงสว่างบ่มีเอกภาพ ที่เฮาว่า แต่บ่มีไผ ว่ามันมีเอกภาพอยู่บ่แม่นบ่มีบ่มีไผว่าเด้ล่ะเพราะมันบ่มีเอกภาพอีหลี แต่ที่นี่เฮาคณะสงฆ์ก็เลยเข้าไปดำเนินการ ในฐานะอย่างในฐานะเป็นศิษย์ครูบาอาจารย์อย่างเราก็อยู่นำเพิ่นพรรษาหนึ่ง
ครับผม
จังซี่ เป็นต้นจังซี่อย่างท่านกล้องก็เป็นลูกศิษย์หมู่พวกก็เป็นลูกศิษย์นั่นแหละมาประชุม แต่ละปีละปีเราก็จะไปวัดเพิ่นอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง สองบางปีก็สองครั้งสามครั้งก็แล้วแต่ไปอยู่บนไหนก็ไปนั่น ก็ที่ทำใน ศิษย์ตัวนี้ไปดำเนินการ ทีนะ
ครับผม
แล้วก็ก่อนที่มรณภาพหมู่ก็ถามว่ารถหนีเอาไปใส่ รถหนีเอาไว้ให้วัด คันหนึ่งเอาไปให้ วัด ทงข้าวเอา ไก่ค่ำ
ไก่ค่ำ
คันหนึ่ง ก็จบแล้วเรื่องรถบ่ต้องไปเว้าถึงเพิ่นให้ไปแล้วก็จบเงินบ่ได้ห้ามไผ เงินเป็นเงินสงฆ์ หลวง เพิ่นบ่ได้ว่าเงินสงฆ์ว่าเงินเฮ็ดจังได๋ปู่ให้สงฆ์ดำเนินการ
ครับ
ที่นี่สงฆ์ในที่นี่ผมก็บอกในที่ประชุมสงฆ์ในนี่คือสงฆ์บ้านดงสว่างเลยบ่แม่นพวกเฮาเด้ ผมว่า
ครับผม
สงฆ์บ้านดงสว่างแต่ว่าขณะนี้ดงสว่างบ่เป็นเอกภาพ บ่เอกภาพมันเถียงกัน ว่าบ่ถือกัน บ่ถือกันเป็นพวกเป็นเรานะ เมื่อมันเป็นจังซั่นคณะพวกเฮาจึงเข้าไปดำเนินการเมื่อดำเนินการแล้วก็ได้มติจังซี่ล่ะ ได้มติจังซี่ล่ะทักท้วงกันอย่างสิสร้างโรงพยาบาลสิสร้างเจดีย์ ก็ยกมือกันอย่างเรียบร้อยแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ญาติจังซี่เขาขอ32,150,000เฮาก็บอกว่ามันมากเกินไป เอาให้16ล้านเอาบ่จังซี่
เหลือ11 ล้าน
ก็ ให
สร้างนั่นก็
้เท่าใดเนาะ
ให้ญาติผมบ่ครับ
เฮาว่า
สร้างเจดีย์ก็ 16
เฮาบ่ทันได้ว่า
ครับ
ค่ะ
พวกนี้ขอมาจังซี่จังซี่เป็นเงิน
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
32,150,000 ล้านอ๋อ50,000 บาท
ครับ
32,150,000 บาท
ค่ะ
เฮาบ่ทันได้ว่าจังไดมันบ่ทันไปฮอดข้อนั้น
ค่ะ
บาดนี้เฮาก็เลยว่าเสียเจดีย์หรือหยังนี่นะเฮาว่ากันนี่ตกลงเสียเจดีย์แล้วหักไว้65 ล้าน บาดนี้ญาติเขาบอกขอ16 ล้าน เขาบอกว่ามันมากไปเอา11 ล้านบ่สินะ เฮานี่ว่าเฮาเป็นประธานสงฆ์เฮาก็วาง เมื่อวางสี่แล้วก็ จะประชุมของเรียนไป บาดนี้เขาก็เสนอขึ้นมาเองญาติ
ค่ะ
ว่าเอา11 ล้านตามที่ประธานประชุมที่ประชุมว่า11 ล้าน คลิปมันก็ได้ครับ บาดนี้ก็มอบให้ เราว่าในมาเถียงกันเอามา ยกมือกัน บอกหาเหตุผลว่าสิสร้างเจดีย์หรือ นั่น โรงพยาบาล ทั้งนี้ว่าสร้างโรงพยาบาล ทั้งกล้องในสร้างเจดีย์แต่หลวงปู่สั่งไว้ว่าจะสร้างอีกแล้วเจดีย์ อิหยังสิก็แล้วแต่ละบ่ว่ากัน ก็ในที่ประชุมมานี่ก็ เลยสร้างเจดีย์ก็เจดีย์ชนะไป1คะแนนหรือ2คะแนน โรงพยาบาลนี่แพ้ไปคะแนน1หรือ2คะแนนแล้วมานี่พระเลขาที่ผู้ นั่น เลขาของเจ้าคณะตำบล
ครับ
ว่า เมื่อกี้นี่หลวงพ่อว่าสิไปสร้างอำนาจเราก็ลืมเผลอไป ว่าสิสร้างโรงพยาบาลนี่แหละคือเว้านอกๆโรงพยาบาล จังหวัดนั่นนะ
ครับ
ที่นี่ในที่ประชุมบอกว่าจังหวัดมีผู้สร้างแล้ว คือหลวงพ่อไปสร้างแล้วก็เลยพวกเฮานี่ เอาไปสวม ก็พอดีผมบ่ได้ว่าสร้างเท่าไหร่เพราะมันเป็น ขึ้นมานะโรงพยาบาลโรงพยาบาลคน จำนวนมากนะเลยสร้างตัวนี้ มันพวกนี้ก็เสนอรายการไปนี่32ล้าน
ครับ
สองตัน กระทบเขา ตารางเมตรนี่ผมให้เขาคูณหารมึงแล้วมือประชุม มันก็เลยว่าเอ๊ะเงินมันก็ยังเหลือแม่นบ่ล่ะก็เลยเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง ก็เลยเพิ่มอีกชั้นหนึ่งก็เพิ่มเงินไปอีก17ล้านจาก32กับ17ก็เป็น49จังซี่นะ ก็มีเหตุผลอยู่ในนี่ล่ะทั้งหมดนี่นะ แต่นี่ก็เลย มันเหลืออยู่16ล้าน แม่นบ่ล่ะ ที่การ เพราะว่าสิสร้างอีหยังสิไปสร้างกระจอกให้ครูบาอาจารย์จังได๋ล่ะแม่นบ่เงินเพิ่นก็มีอยู่แม่นบ่ เฮ็ดกระจอกกระจอกจังได๋ล่ะก็เพิ่มขึ้นอีกก็ชั้นหนึ่งซะเพื่อเป็น ยกย่องเชิดชูแม่นบ่ล่ะ เฮาก็บ่ได้เสียประโยชน์หยังเฮาก็เป็นผู้จัดการเพื่อให้เป็นหน้าเป็นตาครูบาอาจารย์เป็นหน้าเป็นตาของพวกพระสงฆ์เฮานำเหมือนกัน สินะก็เลยเพิ่ม มาในเรื่องเจดีย์ก็ว่าจะเฮ็ด ก็เอาทั้งสองอย่าง ก็เลย
ขออนุญาตบันทึกเด้อผมสิไปตัดเอาแต่ช่วงสำคัญสำคัญเด้อ
เอาไปสร้าง โรงพยาบาลเฮา 49ล้าน มานี่ก็ ผมมา เฮ็ดเจดีย์นี่16ล้าน
ครับ
มันก็เลยเป็น26นั่นบอก16แม่นบ่ เหลืออยู่46 46ล้านโอ้ย26ล้านสร้างเจดีย์ไว้ในวัดดงสว่างหั่น ผมจะ แบ่งให้ วัด เว้าในที่ประชุมหั่นน่ะ แบ่งให้พวกนี้7ล้าน เพิ่นขอก็เลยขอ10ล้านวัดดงสว่าง ขอ10 ล้านเฮาให้7วัดบุไก่ค่ำเฮาให้3 ล้าน เขาขอ7 ล้านก็เลยได้ให้หา เถียงไปเถียงมากันนะเว้าด้วยเหตุด้วยผลกันนี่ละ ก็มีพระรูปหนึ่งเว้าขึ้นมา ว่าของวัดนี่แบ่งครึ่งหนึ่งเลยคนละ7 ล้านหาอย่างซี้นะมันก็เถียงกันไป แต่ว่าผมในที่ประชุมผมก็ใคร่ครวญว่ามันบ่ควรสิเป็นจังซั่น วัดดงสว่างเป็นหลักอยู่แล้วอยู่ก็อยู่หันควรให้เพิ่น10 ล้าน จากนั้นก็ลดลงมาก็เหลือ5 ล้าน สินะ มันก็เข้ากรอบที่มีเหตุผลอยู่เด้เขาสิไปให้เพิ่นก็บ่ได้อยู่ใกล้ค่ำแม่นบ่ล่ะ แต่เพิ่นก็อยู่นี่เวลามรณภาพเพิ่นก็มานี่ มาดงสว่างนี่สิให้ท่อกันได้จังไดจังซี่นะ พระลูกที่เสนอแต่ว่าผมก็เว้าเล่นซื่อๆดอก อย่างซี้นะ ก็ได้จบ บัดนี้เพิ่นไป ลูกศิษย์ผู้หนึ่งที่สร้าง